Meiji จะมาสอนทำแบบ2ท่ารวมกันนะคะ ซึ่งท่านี้เราจะมาทำเขาเรียกว่าเราจะมาบริหาร firm บริเวณต้นขาด้วยและจังหวะที่เรา เพิ่มการกระโดดลงไปเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการเผาผลาญ cardio ด้วยการเผาผลาญไขมันก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio การออกกำลังกายแบบ cardio ก็คือการทำที่ให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวโดยที่หัวใจของเราเต้นเร็วกว่าปกติ ทุกๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานการวิ่ง การวิดพื้นอะไรที่ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของเรานะคะเต้นเร็วกว่าปกติ อันนั้นเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่ม cardio cardio ก็คือคำที่มาจากศัพท์ของแพทย์ก็คือคำว่าหัวใจนั่นเองนะคะ ซึ่งปกติการออกกำลังกายทั่วไปอย่างเช่น weight training หรือการยกน้ำหนักเนี่ย เราจะไม่รู้สึกถึงหัวใจที่มันเต้นเร็ว อันนั้นเขาเรียกเป็นการสร้างกล้ามเนื้อ แต่หลักการออกกำลังกายของ Meiji เองนะคะ ที่ Meiji อยากจะเน้นก็คือ เราต้องมาเน้นการเผาผลาญด้วยแล้วเราก็มาเน้นการสร้างกล้ามเนื้อด้วยทำคู่กันนะคะ เพราะว่าเราจะมากระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ซึ่งการไหลเวียนของเลือดในการที่ทำให้หัวใจของเราเต้นเร็วขึ้นนั้น หลักการที่ดีก็คือว่ามันจะขับสารพิษออกจากร่างกายด้วย และที่สำคัญเนี่ยมันยังเป็นการกระตุ้นการเผาผลาญไขมันหรือแคลอรี่ในร่างกายของเราต่อวันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่ดีก็คือควรจะทำทั้งสองอย่างก็คือ weight training แล้วก็การ burn calorie ด้วยการทำ cardio ค่ะเดี๋ยววันนี้ Meiji จะมาสอน2แบบคือเราจะมาสร้างความ firm ที่ต้นขาของเราด้วยแล้วเราก็จะมาทำ cardio โอเค เริ่มนะคะ เราก็จะมาทำท่า lunge ก่อนนะคะ เราจะทำข้างละ2ทีนะคะ one two three one two three สลับ one two three หนึ่งสองสามสลับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเดี๋ยว Meiji เอาด้านข้างให้ดูแล้วกันนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอย่าให้เข่าเลยปลายเท้าไปนะคะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สลับอย่างนี้นะคะโอเค แต่ถ้าเกิดว่าใคร เพิ่งออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยยังรู้สึกว่าความแข็งแรงของหัวใจยังไม่พอก็ทำแค่ย่อเบาๆก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็หนึ่งสองสาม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 อยากจะ burn ด้วยก็เพิ่มจังหวะการ hop ขึ้นมานะคะโอเค ตอนนี้นี่แค่สาธิตยังรู้สึก burn เลยโอเค เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ1นาที เริ่มค่ะ one two three ทรงตัวไว้นะ หายใจลึกๆ เราจะได้กล้ามเนื้อด้วยแล้วก็การเผาผลาญไขมันด้วยนะคะ หายใจลึกๆค่ะ จะเริ่ม burn แล้วค่ะ เวลาใกล้หมดแล้ว หายใจลึกๆขณะ พักนะคะให้หายใจลึกๆเคลื่อนไหวร่างกายไว้อย่าให้ระบบ อย่ากั้นหายใจนะ เดี๋ยวหัวใจวาย โอเคแล้วระหว่างเราพักนะคะเราก็ค่อยๆคลำดาวลงมาแล้วก็เริ่มทำใหม่ประมาณ 3-4 เซตค่ะโอเค ลองฝึกทำดูค่ะ